ทีนี้เออมันมีรูปหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอ่านะครับว่าตอนนี้แล้วตลาดมองยังไงบ้างนะครับ ตลาดก็เชื่อว่า dot plot เนี่ยขึ้นไปนะฮะก็แปลว่าตัว Fed Fund Rate Target Rate เนี่ยก็เดี๋ยวต้องขึ้นนะครับ แล้วก็บรรดาพวกเอ่อ Fed Fund Future นะครับในการที่ตลาดเนี่ย projection ในการพยากรณ์ไปข้างหน้าเดี๋ยวมันก็จะปรับเพิ่มขึ้นตามนะครับ ตอนนี้เนี่ยหมุดหมายปลายทางเขาก็เชื่อแล้วแหละว่า จากเดิมที่เชื่อว่าเฟดเนี่ยดอกเบี้ยมันจะถึงจุดสูงสุดในเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ shift นะฮะกลายเป็นเอ่อน่าจะประมาณเดือน Sep นะไปอยู่ที่เดือน Sep หรือไปอยู่ใน quarter สี่แล้วก็กว่าจะลดดอกเบี้ยจริงๆอ่ะนู่นปีหน้านะเขาก็เริ่มเชื่อกันแล้วว่าจะไม่ลดนะครับแน่นอนว่าทำไมถึงเชื่อว่าไม่ลดก็เพราะมีนักข่าวไปถามเจโรมพาเวลว่าเราจะลดเมื่อไหร่เนี่ยเจโรมพาเวลก็บอกว่าไม่มีกรรมการคนไหนที่คิดว่าดอกเบี้ยจะต้องลดในปีนี้เลย ก็ประโยคนี้เนี่ยแหละที่ทำให้หุ้นดาวโจนส์มันติดลบบ้าง ติด ติดตัวติดลบร้อยหนึ่ง คือตอนแรกดาวโจนส์มันตีกลับขึ้นมาเป็นบวกแล้วนะ แล้วก็มาเจอบอกว่าจะไม่ลดดอกเบี้ยในปีนี้มันก็เลยเสีย sentiment บ้าง แต่ NASDAQ เอส แอนด์ พี ก็ไม่ได้อะไร ก็ปรับเพิ่มขึ้นต่อนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการไม่ลดดอกเบี้ยในปีนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องรุนแรงอะไรมากนะครับ ก็ธรรมดาธรรมดาชิวๆไปนะครับ นะครับ ถัดมาเนี่ยพอพูดถึงเรื่อง เอ ไอ ใช่ไหมตอนนี้ตลาดมันสนใจแต่เรื่อง เอ ไอ นะครับเขาก็บอกว่าภายใต้เทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยนะครับมันจะทำให้นะครับกำไรของบรรดาพวกบริษัทต่างๆในอเมริกาเนี่ยนะครับอาจจะได้กำไรเพิ่มมากขึ้นนะครับทำยอดขายรายได้เนี่ยเป็นแบบว่าเพิ่ม เหมือนแบบ เพิ่ม คือแบบก่อให้เกิดแบบเม็ดเงินเพิ่มอ่ะถึง สองจุดหก ถึง สี่จุดสี่ ล้านล้านเหรียญนะครับจากจากเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับกลุ่มอุตสาหกรรมที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือพวกกลุ่มอุตสาหกรรมไฮเทค ถัดมาคือเป็นพวกค้าปลีกอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างพวก ซี พี โอ Makro ผมบอกได้เลยว่าถือกันไปยาวๆเหอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วในเมืองไทยก็ต้องเอาเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามา แล้วการค้าปลีกในบ้านเราแม่งก็จะง่ายมากขึ้น ใช้คนน้อยลงขายของได้มากขึ้น จากการใช้ เอ ไอ เนี่ยแหละนะครับจับตาให้ดีนะฮะนะครับบรรดาพวกธุรกิจไฮเทค retail ค้าปลีกนะครับ banking เนี่ยนะครับพวกการเดินทางท่องเที่ยวนะครับก็จะได้ประโยชน์นะครับไป survey นะครับว่าแล้วตกลงลดดอกเบี้ยเนี่ยคิดว่าจะลดกันเมื่อไหร่ก็ส่วนใหญ่เขาก็มองว่าไตรมาสสองปีหน้า นะไตรมาสสองปีหน้าหรือมากกว่านั้นมีน้อยคนนะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือตีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันที่คิดว่าจะลดดอกเบี้ย คิว สี่ ปีนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับจบไปนะครับสำหรับเรื่องของต่างประเทศนะครับส่วนเรื่องในประเทศเนี่ยผมว่าตลาดหุ้นไทยไม่แย่ครับ ยังไงไม่แย่ คือให้ไปดูอะไรป่ะคือถ้ามันแย่เรื่องนี้ต้องไม่เกิดขึ้นนะครับ นี่ล่าสุดนะครับ อัปเดตผลตอบแทนนะครับของกองหุ้น All Cap Fund นะฮะ All Cap Fund ก็คือเล่นมันทุกอย่างอ่ะใน Set Index อ่ะทั้งหุ้นใหญ่หุ้นกลางหุ้นเล็กเอาหมดอ่ะนะครับ as of ก็วันที่ สิบสาม นะฮะ สิบสาม มิถุนายนนะครับ ผลตอบแทน year to date นะครับ โอ้โห เกินกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เราได้อยู่ที่ประมาณ เอ่อ สิบเก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เยอะมากเลยนะฮะ ในขณะเดียวกันตลาดเนี่ย เอาแบบว่ารวมปันผลด้วยนะ ลบ สี่จุดหกห้า นะครับ เท่ากับว่าเราเนี่ยชนะตลาดนะครับ รวมๆแล้วก็รวมๆเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กากา นะฮะ ชนะตลาดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ All Cap นะครับ โคตรเจ๋งเลย โคตรเจ๋งเลยนะครับ นะนี่ก็เป็นผลตอบแทนที่เยี่ยมยอดนะฮะ เยี่ยมยอดนะครับในปีนี้ของกองทุนส่วนบุคคลของ Merchant Partner นี่คือ All Cap นะครับ ถ้าเกิดเป็นพวก Small and Mid Cap ก็ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ All Cap ได้เยอะหน่อย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ พอร์ตหุ้นส่วนใหญ่เราก็กระจุกอยู่ที่อะไรบ้าง เอส ไอ เอส บี อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้บอกให้ทุกคนไปซื้อนะ คือ คือมัน run ขึ้นมาแล้ว ก็ไม่ต้องไปซื้อ ผมก็ run let profit run ไปเรื่อยๆไงนะครับ ก็ท่านใดสนใจที่กองทุนส่วนบุคคลเนี่ยก็ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า สอง นะครับ คือถ้าตลาดหุ้นมันแย่จริงๆอ่ะ ผมว่า Fund Manager เก่งแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ มันก็ต้องมีติดลบบ้าง นะครับ แต่เนี่ยตลาดหุ้นมันไม่ได้แย่แม้ว่าตลาดหุ้นมันจะติดลบ แต่ถ้าเราเลือกหุ้นได้ถูกตัวจริงๆอ่ะ ผลตอบแทนมันก็ทำได้ดี แล้วมันไม่ใช่ดีแค่ปีนี้ปีเดียว สองสาม ปีที่ผ่านมาก็ดีมาต่อเนื่องนะครับ ผลตอบแทนในอดีตไม่สามารถการันตีผลตอบแทนในอนาคตได้ก็จริง แต่ณปัจจุบันความสามารถผู้จัดการกองทุนของ Merchant Partner ก็สูงมากนะครับ ท่านใดสนใจก็ลงทุนได้ที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า สอง นะครับ ทีนี้แล้วปัจจุบันเนี่ยเราต้องลงทุนในอะไรดีล่ะนะครับ ผมก็มองยังมองเหมือนเดิมว่าท่องเที่ยวโรงแรม นะครับ เจ๋งมากสนามบินก็ดี บางกอก แอร์เวย์ เอ เอ วี เอ โอ ที นะฮะ มินนะครับ เอราวัณเห็นป่ะแม่งฟื้นขึ้นมากันหมดเลยนะครับ ก็กลุ่มนี้ยังได้ดีเหมือนเดิมนะครับ เล่นไปนะครับ แล้วก็ บรรดาพวกกลุ่มเอ่อพวก consumer finance อ่ะ เอ็ม ที ซี เอ่อ บี เอ เอ็ม นะครับ อีออน อ่ะ ก็น่าสนใจ โอเค บี เอ เอ็ม ขออภัยด้วยไม่ได้เป็น consumer finance เป็นพวก เอ เอ็ม ซี นะครับ ก็เล่นได้นะครับ แล้วก็พวกกลุ่มส่งออกนะ ก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิม พวก ที เอฟ จี จี เอฟ พี ที นะครับ พวก Apico High Tech นะครับ พวก Stanley นะครับ พวกส่งออกที่ได้ประโยชน์จากการส่งออกยานยนต์ ก็ยังหย่อนหย่อนย่อย่ออยู่อย่างเงี้ย ก็เก็บได้นะครับ รวมไปถึง เอ็กซ์ โอ อะไรก็เก็งกำไรไปตามเรื่องตามราวได้นะครับ จริงๆแล้วมันก็มีกลุ่มหุ้นอื่นๆที่จ่ายปันผลดีนะครับ ก็ยังชอบเรื่องของพวกโรงกลั่นนะครับ จ่ายปันผลระหว่างกาลดีนะครับ ผมเชื่อว่าน้ำมันมันก็จะนิ่งๆอยู่แค่นี้แหละนะครับ ก็ เอส พี อาร์ ซี นะครับ หรือ Top นะก็ดูอยู่ในโหมดที่ดีนะครับ ถัดมาก็พวกค้าปลีกก็เก็บไว้ long term ระยะยาวนะครับ อย่างเมื่อกี้ดูรูปแล้วใช่ป่ะ ถ้า เอ ไอ ได้ใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยี เอ ไอ แบบว่าเต็มเต็มโหมดจริงๆอ่ะ ในอนาคตแล้วมันค่าใช้จ่ายมันจะลดลงโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเรื่องคนแต่มันจะขายของได้มากขึ้นนะครับ ก็ กลุ่มค้าปลีกในบ้านเราอ่ะดูน่าสนนะครับก็มองตัวอะไรก็มองตัว แบ็คโคนะครับ ซี พี โอ นะครับหรือ ซี อาร์ ซี ก็ดูน่าสนนะครับมันกำลังแผ่วๆอยู่พอดีเลยนะครับ ส่วนเรื่องของกลุ่มแบงค์นะฮะอาจจะมีแผ่วๆลงมาบ้างนะครับนะเราก็อาจจะเก็บจากตัวที่มันเพิ่งเริ่มดีดขึ้นมาจากข้างล่างผมว่า K-Bank ก็ดูมีโหมดโมเมนตัมในการเก็งกำไรได้ก็ลองมองๆไว้หน่อยแล้วกัน นะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ คุณศิลาถามว่า private fund เนี่ยจะประมาณขั้นต่ำประมาณเท่าไหร่ก็ห้าล้านนะครับห้าล้านนะครับติดต่อได้นะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า สองนะครับคือก็เก่งจริงว่ะ ครั้งที่แล้วที่ผมเอามาฉายให้ดูเนี่ย มัน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ยี่สิบสามเมษายน นะฮะโอ้โหผ่านไปจากยี่สิบสามมาสิบสามจูนเนี่ยจาก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือ โหดเหี้ยมอำมหิตมากนะฮะ นะครับโหดเหี้ยมมากนะครับเพราะนั้นก็สนใจก็มาได้นะครับก็เป็นไปอย่างที่ผมเล่าให้ฟังตอนนั้นบอกว่ามาเปิดเถอะเพราะผมเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยอ่ะมันอินกับเรื่องการเมืองไปเยอะแล้วและอีกสองเดือนข้างหน้ายังไงก็จัดตั้งรัฐบาลได้เดี๋ยวหุ้นมันก็มาเองถ้าเกิดคุณมาอย่างน้อยๆคุณก็จะคว้ากำไรก้อนนี้สั้นๆนี้ได้ เคลียร์ไหมครับก็เป็นไปอย่างที่คิดนะครับตลาดมันก็พบ bottom แล้วก็เริ่มไล่ขึ้นมานะครับนะครับ คุณอิสราถามว่าเซ็ตจะมี Windows Dressing ไหม Windows Dressing ในไตรมาสสองก็มักจะเป็นไตรมาสที่มีโอกาสเกิด Windows Dressing มากที่สุดครับก็มีโอกาสสูงที่จะเกิดครับนะครับนะฮะ ถัดมานะครับเช้าวันนี้นะครับก็ นะครับอันนี้คือจบเรื่องหุ้นแล้วนะใครไม่ได้อยากจะฟังเรื่องหุ้นก็ไม่ต้องคุยกันก็ได้นะครับเกรงใจผมเกรงใจนะฮะก็ อาจจะผ่านๆไปเลยก็ได้ เจ เอ็ม ที ถือยาวได้ไหมเก็งกำไรได้อ๋ออีกเรื่องนึงนอกจากกลุ่มเมื่อกี้ที่พูดไปทั้งหมดผมว่าพวกกลุ่มส่งออกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยน่าลุ้นนะครับเพราะว่าอะไรเศรษฐกิจอเมริกาไม่ได้แย่นี่หว่า เศรษฐกิจอเมริกาไม่ได้แย่เศรษฐกิจโลกก็อาจจะไม่ได้แย่เหมือนอย่างที่เรากลัวว่าจะมี recession เพราะนั้นความมั่นใจในเศรษฐกิจมันกำลังมา ดังนั้นพวกเกี่ยวข้องกับพวก global play นะครับเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจโลกอย่างพวกกลุ่มส่งออกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์น่าสนใจ ฮาน่า เค ซี อี เอส วี ไอ ก็เล่นไปนะครับโดยเฉพาะ เค ซี อี เอส วี ไอ เมื่อวานก็เมื่อวันก่อนก็มาได้สวยเราก็อาจจะเล่นได้นะครับ อ่านะครับ ถัดมานะครับ เจ เอ็ม ที ถือยาวได้ไหมนะครับก็เล่นเก็งกำไรได้ครับถือยาวได้ไหมไม่ค่อยน่าไม่ค่อยแน่ใจนะครับ คุณธนธนชัยบอกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังค่า fee เหลือเท่าไหร่ครับก็เหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าไอ้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันมันต้อง cover cover ค่า fee ค่า management fee ในแต่ละเดือนก่อนมันต้องขึ้นมาก่อน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใจความหมายนะครับคือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพียวๆไงแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของ profit sharing หมายความว่าพอได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ของอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยให้กับด้านด้านบลจ.ด้วยฉะนั้นแล้วถ้าได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องหักออกไปอีก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เขียนไหมครับอาจจะเหลือจริงๆก็ตีซะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอ่ะประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น ครับอันนี้ก็ตอนนี้ผู้ชมใน Facebook เหลือ เก้าร้อย ท่านนะครับใน YouTube ประมาณ พัน ท่านนะครับ ผม อ๋อเดี๋ยวตอบคำถามก่อนเขาถามว่ามีกำหนดไหมว่าต้องถือขั้นต่ำนานเท่าไหร่อ๋อไม่มีกำหนดครับ เปิดวันนี้ปิดวันพรุ่งนี้ก็ยังได้ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบลจ.ได้ค่า front end fee ไปแล้วไง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินตั้งต้นเอ้ยของของของวงเงินที่วางไว้หมายความว่าถ้าเราวางห้าล้านเราต้องโดนชาร์จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ front end fee นะมันก็จะเหลืออีก สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่น ใช่ว่าอันนี้คือเงินตั้งต้นจริงๆนะครับ วันนี้ผมขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ